วันนี้เราจะแข่งอยู่ในห้องน้ำแข็งติดลบ ยี่สิบ องศา ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะได้เงิน หนึ่งแสน บาท
ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว
อ่อนแอกำแพงไป
สิ่งแรกที่ผมสังเกตเราแจ้งทุกคนว่าต้องเอาคนละเจ็ดชิ้น
ใช่
ผมอยากนับว่าทุกคนเท่ากันหรือเปล่า
อ่าได้
อันนี้หนึ่ง สอง สาม
อ่า
กางเกงคือสี่แค่กางเกงในอย่างเดียว
อ่า อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
กางเกงใน
เกงในนับอ่ะ
รองเท้า
อ่า
เจ็ดชิ้น ทุกคนควรจะมีเจ็ดชิ้นนะครับ
อารมณ์ผมต่อหนึ่งสองนี่เป็นสามกางเกงใน
อ่า
อ่าแล้วก็รองเท้าเจ็ดเจ็ด
พี่บอย อ่า
นี่หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามนี่นี่สี่ข้างในมีกางเกงใน
อ่าสาม ไปเอ้ย
ขายาว
ไป ไงอ่ะ
กางเกงในบ้านที่บอยขายาวเกิน
กางเกงแค่ชั้นเดียวดิ
มีถุงน่องผู้ชายด้วย
เอาตัวนอกออกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอุตส่าห์แบบว่าแอบไว้ข้างในนะ
โกงตั้งแต่แรก
โอ้ตาย
ครบคนต่อไป
นี่
หนึ่ง
สอง
เอ้ยเดี๋ยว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 
เนี่ยเนี่ย
เอ็มสามชั้น
เอาสามสาม
ถ้างั้นสามชั้นเอาชั้นนอกออกอย่างเดียว
เอ อ
นอกสุดเลยเหรอเออ
เออ
โอ้ย
คุณจะขี้โกงเงินพี่บอย
อ๋อมันโอ้มันเหลือแค่นี้เลยเนี่ย
ครับ
นี่ไงหนึ่งสองเดี๋ยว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  พี่ผีพี่สองใจ
เดี๋ยวไอ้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 
หนึ่งสองสามชั้นนอกสุดออกเลย
ใช่
โอ้
ไอ้พวกขี้โกงหลายเกมที่เราจะแข่งกันถอดทีละชิ้น แต่นี้เราต้องเท่าเทียมกันตั้งแต่แรก
ขาสั้น
เวทเอ้ย
ตอนนี้ทุกคนมีคนละเจ็ดชิ้นนะครับ เท่าเทียมกันแล้วเราเริ่มกันแข่งกันได้แล้วนะครับ ก่อนเราเริ่มแข่งในห้องน้ำแข็งติดลบ ยี่สิบ องศานะครับ ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ คือ TikTok Bonus คุณสามารถได้รางวัลสุดพิเศษและเงินจากการชวนเพื่อนกับครอบครัวมาเล่น TikTok มันง่ายมากเลยนะครับ มันเพียงแค่เปิด TikTok ไปที่หน้าโปรไฟล์ของคุณนี่ my mate nate แล้วข้างบนซ้ายมันจะมีเหรียญ TikTok กดตรงนั้น แล้วมันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในหน้านี้เลยนะครับ กิจกรรมขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับ คุณชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาเล่น คุณจะสะสมแต้มสะสมรางวัล แล้วจะได้เงิน แล้วถ้าก็ว่าใครอยากจะเข้าถึงหน้านี้ง่าย กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าใช้โค้ดนี้ไปเลยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่ชวนเพื่อนกับครอบครัวมาเล่น TikTok และคุณจะได้รางวัลสุดพิเศษ พร้อมแล้วเราไปแข่งในห้องน้ำแข็งเลยสิบนาทีผ่านไปแล้วตั้งแต่เราเริ่มจำไว้ว่าห้องนี้มันติดลบ ยี่สิบ องศา มันหนาวมากจริงๆนะครับ
เกมแรกของเรานะคะก็คือมีเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยจูนกับเอวาจะเลือกหนึ่งเลขเท่านั้นใครที่ไม่ได้ใกล้เคียงเลยสามคนต้องถอดหนึ่งชิ้นถอดอะไรก็ได้
เออ ถอดหนึ่งชิ้นที่ใส่มานะคะ
ใช่ โอเคเอวาเลือกเลขอะไร แปด
อ่ะหนึ่งร้อยนะ
เรียกอะไรก็ได้ค่ะ
แปดสิบ
เก้าสิบ
หกสิบเก้า
แปดสิบเก้า
อย่ากินนานดิเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง
ทำไมทุกคนกลืนหกสิบ
ใช่
ผมเอายี่สิบสาม
เฮ้ย
เฉลยนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเพราะพี่เนทไม่รู้ใจเอวานเลยนะคะ เลขที่เลือกก็คือเลขแปดสิบสาม
ยังไงกูต้องรอดเลย
คนที่แพ้ก็คือเนทบอลแล้วก็ชาพา
ถอดถุงมือผมอยากมีอันนี้ไว้อย่างน้อยได้ซุก
ผมจะตามบอลผมถอดถุงมือดีกว่าเอาออก
ได้ผมถอดถุงเท้าดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหโกงโกงโกง
ดูถุงมือคนอื่นเขาดิ
ถุงเท้าไม่ใช่เหรอ
ถอดถอดดูดิโอ้
โอ้ ซองช้า มีบทลงโทษที่เขาโกงหรือเปล่า
มีตัวข้างนอกตัวสีน้ำเงินถอดออกเลย
อันนี้สมน้ำหน้าคนที่จะขี้โกง
ทีหลังอะอย่าโกง
เขามีเพนกวินด้วยเหรอที่นี่
ผมไม่รู้มันใส่ไม่ได้ผมก็ใส่ถุงเท้าไงก็ใส่ถุงมือไงแต่ตอนนี้หนาวมาแบบโอ้ยหนาวมาก
ตอนนี้วางแผนของผมคือมันต้องเก็บชุดนอกให้ได้และสำคัญที่สุดคืออวัยวะตรงกลางหัวใจเราต้องเก็บอันนี้ให้อุ่นให้ได้
ไม่มีถุงมือมือเย็นมากและตอนนี้ผมรู้สึกว่าขาผมชาผมเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ไม่รู้เป็นอะไร
ตอนนี้ครับผมคิดว่าคนที่ไม่มีเสื้อแจ็คเก็ตตรงนี้นะผมว่าโคตรหนาวขนาดผมมียังหนาวเลย
ตอนนี้ยังไม่โดนถอดอะไรนอกจากไอ้กางเกงเนี้ยโคตรเย็นตอนนี้คือเย็นเหมือนไม่ได้ใส่กางเกงเลยนะครับวันนี้เราต้องเป็นผู้ชนะให้ได้
เรามีผมของเราเราก็เอามาพันคอไว้เดี๋ยวถ้ามันเย็นหัวมากเราก็จะปล่อยผมแล้วก็ให้มันมาปิดหูช่วยได้เราไม่ต้องใช้ผ้าพันคอเราใช้ผมพันคอเอาอุ่นอยู่อุ่นอยู่อุ่นอยู่
ให้ทุกคนจำเอาไว้ห้องมันติดลบยี่สิบองศาหนาวมากๆแต่ละคนมีวิธีเอาตัวรอดไม่เหมือนกันเพราะทุกคนอยากชนะหนึ่งแสน
เกมต่อไปนะคะคือจะให้ทุกคนเนี่ยเอามือวางบนน้ำแข็งคนที่แพ้คนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดจะต้องถอดออกหนึ่งชิ้นทุกคนถอดถุงมือแล้วไปที่โต๊ะได้เลยสู้ๆเพื่อเงินหนึ่งแสนท่องไว้
พร้อม เอาไปหนึ่งสองสาม
หนาวแทนอ่ะ
อายอมอ๋อไม่ไหวอ้า อ้าโคตรโหด
อ่อนแอก็แพ้ไป
เจ็บ
พี่ชาย
อ้าว
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
คนสุดท้าย
มาดิเดี๋ยวมาดิ
อ่ามันเย็นแบบเจ็บ
นายบอกว่าเขาแช่น้ำแบบหกห้าอยู่ทุกวันนะคะสามสิบนาที
เฮ้ยนายไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
อย่าชวนคุยตั้งสมาธิอยู่
นี่อันตรายหรือเปล่าห้ามทำตามที่บ้าน
ไอเอ็ม โอ้ยเอ็ม ไอเอ็มเป็นเปล่า ไอเบียวมึงยังไม่ได้ถอดอะไรมึงยอมไปเถอะ ยอมไปเถอะจริงกูถอดไม่ได้แล้ว
มึงไม่ออกอ่ะเออมึงออกดิมึงออกเดี๋ยวไม่อยากเดี๋ยวอย่าไปฟังเดี๋ยวสู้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 เราไหวเดี๋ยวเราไหว
เอาไปเลย
โอ้โห โอ้โห
ตรงนี้คือเลือดเลือดไม่ไปเลยอ่ะ
กำมือไม่ได้
มันต้องอุ่นมันต้องอุ่นมันมันต้องอุ่นมัน ช่วยช่วยช่วยโอเคมาถอดชิ้นคนที่แพ้
โอเค
ถุงมือ
ของพี่บอยถุงมือครับ
ของพี่ถอดเสื้อครับเหลือแค่เสื้อกางเกงแล้ว
สงสารพี่ชาแล้วเขาก็ใส่กางเกงขาสั้นคนเดียวด้วย
พี่ใส่ขายาวมาเดี๋ยวพี่โดนถอด
ชุดว่ายน้ำแบบบางๆด้วยนะ
ใช่บางมากดูดิ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเคผมคนสุดท้ายที่แพ้ผมจะถอดเสื้อข้างในสุด
เหมือนใส่ชุดซานตาคลอสเลยอ่ะ
ผมถอดชุดนี้
โอ้ ดูซิกแพคดิ
เย็น
ดูซิกแพคดิโอ้
โหเย็น โอ้เย็นมาก
พี่ชาร์พี่ชาร์ต้องชนะนะเพราะพี่ชาร์ต้องทวงศักดิ์ศรีขึ้นมาให้ได้เพราะว่ามั่นใจว่าตอนนี้ทุกคนที่ดูอยู่จะคิดว่าพี่ชาร์จะต้องแพ้แน่ไม่เหลืออะไรเลยยกเว้นชุดว่ายน้ำ
ไปแขนยาวตัวเดียวที่เอามาในกระเป๋า
กางเกงก็ขาสั้น
เย็นๆเหมาะกับอากาศร้อน
เปลี่ยนเป็นบัวลอยไข่หวานได้ไหม
ร้อน
ตูมีไอติมให้คนละแท่งใครที่กินช้าสี่คนสุดท้ายที่ยังไม่หมดคือคนนั้นต้องถอดหนึ่งชิ้น
ไม่
เดี๋ยว
แกก่อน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 พร้อมกันนะ
หนึ่ง
สองสามสาม
โอ้โห แข่งโป๊ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่นายกินเร็วมาก
นายชอบกินไอติม
เฮ้ยบอลจะหมดแล้วบอลหมดแล้ว
ยกมือยก
นี่กินหรือขมือบมืองู
ยกไม้ขึ้นยกไม้ขึ้น
ใครหมดแล้วยกไม้ขึ้นเฮ้ยหมดบ้าปะเนี่ยพี่เพียวพี่เพียวจะหมดแล้ว
มือมือพัง
ตอนนี้นะคะคนที่เหลือเยอะสุดคือพี่เนทพี่ชา
ยกยกโอเค
รอดหมดรอดโหด หมดแล้วพี่เพียวหมดแล้วพี่นายก็หมดแล้ว
อ่า
ผมยังเหลือเท่านี้เลยครับ กินไม่ไหวมันเย็นฟันครับ
อันนี้แพ้แล้วเหรอ
แพ้แล้วผมนะแพ้แล้วเรา
เอามาเกลือเลย
เอ็ม
เอ็มแพ้แล้ว
โอ้โหกูรอพยายามอยู่
เอ็มแพ้ด้วยสี่คนที่แพ้คือเน็ตบอยชาร์ปกับเอ็มเราต้องถอดคนละชิ้นเอ็มจะถอดอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่ทันพูดเลยใจเย็นดิ
ผมจะบอกว่าผมถอดอันนี้โอ้โอ้ผมยอม
เอาเสื้อให้เขาดิเอาเสื้อให้เขาไปดิ
ไปไปก่อนแล้วข้างในออก
เฮ้ยของผมชิ้นที่ผมจะถอดคือกางเกงนะครับ
อย่าถอดจ้ะ
ผมถอดแล้ว ยกทุกเท้าสูง และอันนี้ยาว
เดี๋ยวอีกสิบนาทีนะคะ เราจะกลับมาอีกรอบ
ตอนนี้ก็ปล่อยให้ทุกคนทรมานไปก่อนนะคะ เราจะไปพักก่อน
บายนะ
ทุกคนลุก
อ่ะใครถูกเรียนไม่ได้ครับ
โอ้จริงนะ ผมยังหนาวเลยแค่นี้
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
หน้าเย็น
พี่ช้าไม่เหลืออะไรเลยอ่ะตอนนี้
ใช่เย็นเจี๊ยบเลยหน้าเนี่ยตึงเลย
ขาทั้งหน้าเลย
ไอ้จมูกบอลแดงเลยอ่ะ
ยังสู้ต่อครับสู้ต่อผมยังไหวอยู่ตราบใดที่ยังมีฮูดไอ้ตัวนี้ผมสู้ตาย
ผมออกคนแรกเลยนะครับ ไม่ไหวจริงๆสู้เต็มที่แล้วมันหนาวมากๆครับ
เกมต่อไปก็คือจูนมีเกมให้เลือกระหว่างเป่ายิงฉุบหรือขึ้นลง ทุกคนนะคะมีหนึ่งสิทธิ์ที่ใช้นะคะ ก็คือใครที่แพ้ก็คือต้องถอดหนึ่งชิ้น
โอเคมา
เอ้ยใครยังไม่เคยถอดอะไรเลยนะ
พี่นายกับพี่เบียร์
นายกับพี่เอ
ไม่พี่โจมตีทำไมไม่เอาคนนี้ไปเลย
ไม่เอาให้เขาออก
เดี๋ยวมาพี่เอามาเอายกเดี๋ยวไม่เอาไป
เอาเอ็มใช้เหรอเอ็มใช้เหรอ
ผมใช้เลยใช้อย่างเดียวเอาเดียวเอามือผมเดี๋ยวของเต็มเลยตึงกอกตุ๊บจ้า เอาหูออกกรรมการ
ผู้ชนะเลือกได้
เจ็ดเจ็ดเอาหูออกเอาหูออก
ได้เอ็ม
จบเลยนะ
รักนะ
ตอนนี้เราเราแพ้อยู่เราต้องโจมตีคนที่มีมากสุด เพราะถ้าเราโจมตีเอ็มยังไงเขาก็แพ้อยู่แล้วใช่ใช่ได้ได้อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใช้สิทธิ์ครับโจมตีโคนนาย
ตายยิงชุบหัว
มันเป็นนักมวย เอาขึ้นลง
เหี้ยจริงๆ
ถ้าเข้าไปทางเดียวกันแพ้ถ้าคนละทางรอด
หนึ่งสองสามสองสามว่าคือว่านายวัฒนัดซ้าย
รองเท้า
จริง
อาจารย์ครับมันเพื่อเกมหนึ่งแสนครับอาจารย์ขอโทษที
โอ้ยเฮ้ยไม่เหยียบ
เอ้ยฉลาดเว้ย
อ๋อมันมีแขนยาวอยู่
มาเอาละ
ไปยิงฉุบ
ไปยิงฉุบชูชูชุบ
รองเท้า
โอ้ย แม่งเอ้ยเอาอันเหลือกันด้วยนะไอ้ได้อุ้ยกูเข้าใจมึงเลยนายโคตรเย็น
โอเค
เดี๋ยว
สามคนเราเหลือสามคนที่มีสิทธิ์
ตอนนี้เรามีสามคนมีสิทธิ์เราไม่ต้องเล่นกันเองเราไปเอาสามคนที่ออก
ดิวอ่ะ
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหมแบบนี้เดี๋ยวดูเอามือเข้ากันแล้วก็ทุกคนบีบ
ดิว
โอเค
เอาอะไรกัน
งูพิษเปล่า
ขอให้มึงกันแล้วก็จบมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
เดี๋ยวไม่มีสัจจะในหมู่โจร
เออ
แอมมา
ชูชูชุบ
ไอ้เดียว
รองเท้า
โอ้
บอลเอายังไงดีตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงนะเพียวคือคนที่สู้กับเราได้เพราะเขามีรองเท้า
พี่เพียวพี่นาย
ไม่นายไม่มีรองเอาเพียว คือคือนายไม่มีรองเท้านายทำอะไรไม่ได้โอเคผมเอาเพียว
งั้นงั้น
เดี๋ยว
พูดพร้อมกัน
ผมขอแทรกกลางผมไปแล้วผมไม่ไหวแล้ว ยอมแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้วผมหมดทุกอย่างแล้วบ๊ายบายโอ้
งั้นเรียกพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ไปที่ครับพี่ใหญ่
โอเค
บอกแล้วไอ้เพียวงูพิษกูบอกมึงแล้ว
ไม่มีสัจจะในวงจร
ได้จำไว้
บอลก่อน
เอาอะไร
ฝังฉุบ
อ่าได้ ชูชูชุบ รองเท้ามึงจะรู้สึกแบบกู
เดี๋ยวผมใช้สิทธิ์กับเพียว
อ่าใช้สิทธิ์ให้ไม่ต้องโดนอะไรอยู่เฉย
ไม่ได้
ขึ้นลงไอ้ไอ้ขึ้นลง หนึ่งสองสามสามอุ้ย
อ้าวเดี๋ยว ไม่รอดไม่โดน
เออ
ไม่โดนเลยเหรอ
เออ
เมื่อกี้
เออ
โดนแพ้
อ้าวเมื่อกี้ใครแพ้เนทเมื่อกี้ใครแพ้เนทแพ้เอาเพียวก็ต้องมีสิทธิ์เลือกสิ
ใช่สิ
ใช่ไหม
ก็กรรมการบอกว่าคนแพ้โดนใช่ไหม
บอลเมื่อกี้เนทแพ้ใครใครมีสิทธิ์เลือก
พี่เพียวไง
เออเออเพียวเลือกเลือกมา
เออเลือกดิ
ลองเท้า โคตรเย็นมึงดูดูถอดกางเกงถอดกางเกงแล้วมีตี
รองเท้าไปแล้ว ผมต้องเอานี้มาปิด
โอ้โหไม่เหลือแล้วไม่เหลือ
มันต้องปิดเท้าจริงๆไอ้เอามือ
งูพิษ
เซ็นเซอร์ไว้ก่อน
ตอนแรกคิดว่าเป็นงูหางกระดิ่ง
เออ
งูเขียว
งูเขียวหางไหม
อันนี้นี่นะครับแล้วเหี่ยวนี้
ไม่ได้ช่วยเลย เอาแล้วเว้ย
ตอนนี้ทุกคนเหยียดชุดตัวเองเอาจริงๆนะจากที่ดูอันนี้รู้สึกว่าเหมือนคำที่บอกว่ากรรมตามสนองนะคะหรือให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะ
แต้มบุญหมดแน่ๆ
ไม่แต้มบุญอาจจะหมดแต่ว่าแต้มรักมันยังเหลือ
ให้เพิ่มไหมให้ให้เพิ่มไหมให้เพิ่มไหม
ไม่ให้เพราะว่านี่ไม่ใช่คลิปหนูนี่คลิปพี่เนท แล้วเขาต้องทำอะไรเพื่อนหนูเพื่อพิชิตใจหนูแต่อันนี้เขาทำไม่ได้ทำอะไรเลยเขามาแข่งกับเพื่อนๆเขาเพราะฉะนั้นไม่นะ
เพื่อไม่คิดถึงความหนาวผมว่าถามแต่ละคน หนึ่งแสนจะเอาไปทำอะไรถ้าชนะ
ถ้าได้หนึ่งแสนจะเอาไปปิดหนี้บัตรเครดิต
ติดหนี้เท่าไหร่
สองแสน
สองแสน ไม่เอาไปจ่ายค่ากยศให้มันหมดเลย เหลืออยู่ยอดแสนเจ็ดตอนนี้เหลือแสนห้าแล้ว
ถ้าเกิดผมชนะนะหนึ่งแสนผมสัญญากับโค้ชนายไว้ว่าจะพาไปเที่ยวพระรามสามเที่ยวโคโยตี้
ถอดเสื้อผ้า
ไม่ถอดเสื้อเดี๋ยวยังไม่ชนะเลยนาย
เปลี่ยนเปลี่ยนแผนไม่ไหวแล้ว หนาว
อ่ะบอลได้หนึ่งแสนจะเอาไปทำอะไร
เอาไปรักษาตัวครับ น่าจะแข็งอยู่
จากคลิปนี้
น่าจะแข็งใจคลิปนี้
ว่าหนึ่งแสนเอาไปกับพี่บอยแหละสองคน
เราอยู่ทีมเดียวกัน อ้าวเนสล่ะ
ฮะผมชนะ
ไปด้วยเงินตัวเองไปด้วยกันแล้วกัน
มีที่ว่างไหม
ไม่
มีที่ว่างในรถ
ผมก็แค่เก็บในธนาคารเพราะว่าตอนนี้ไม่อยากเสียแค่นั้นแหละผมไม่ได้สู้เพื่อหนึ่งแสนผมเสือเพื่อไม่เสียหนึ่งแสน
ไปด้วยกันสามคนก็ได้เราหัวกันจบเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เอาครับ
แล้วมึงมาเหยียบอะไรเสื้อกูเนี่ยบอล
นี่ผมต้องมาถอดเสื้อมา
ใช้เพื่อนบ้านให้เป็นประโยชน์
ไม่ได้
เออดีขึ้น
ไหวไหมฮะไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่นะ ชาวร็อกเราไปต่อนะฮะ
พร้อมสำหรับเกมต่อไปหรือยังหนุ่มๆ
แป๊บหนึ่งก่อนไปเกมต่อไปเราจะมีผลโหวตประชาธิปไตย
ว่า
ว่าจะให้เพิ่มอีกคนละหนึ่งสิทธิ์
อ่า
ไม่เอามันจะเอามาฆ่าเพียวพวกนี้มันรวมหัวกันเมื่อกี้ข้องไม่ได้ถ่าย
ห้าห้าคน
ก็คือเขายิงฉุบเดิมใช่ไหม
ใช่จะเพิ่มคนละหนึ่งสิทธิ์ใครจะเอาบ้าง
เอา
หนึ่งสองสาม เอา
เอา
เอาโอเค
โอเคได้
ไอเพียวเอา
สามเสียงเอาใครไม่เอา สามต่อสองแสดงว่า
ก็แค่แบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้คุณบอลแล้วเพียวบอลแล้ว
หมดเองครับเพียว
มาเลยเพียวกูใช้เลยคนแรกมานี่เป่ายิงฉุบ
ได้
เป่ายิงฉุบ
นี่ไง
บอยแพ้
อะไรดีช่วยคิดหน่อยดิ
เพียวคลิปมันยังไม่จบอยู่อีกพักหนึ่ง
เท้าได้ไหม
โอ้
เฉยเฉยเฉย
มึงตัดสินใจเองเพียวมึงอย่าไปถามเขามึงตัดสินใจเอง
กางเกง
กูไม่ได้กางเกงนี่เอาได้มึงพูดไปแล้วมึงพูดไปแล้วเอวาหันหลังไปลูก เนี่ยแล้วมึงก็ออกคลิปไม่ได้ โอเคหันมาได้แล้วลูก
อ่ะไปต่อเดียว
เอาเพียว
พี่บาย
นั่นไงพักก่อนได้มึงไปคนอื่นเลย
ไม่ได้อะไรด้วย
มา
เอาไปจุบ
ไปจุบมาเป่ายิงจุบอ้ารองเท้ามึงเอารองเท้าออก
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยอะไรกูมีถุงเท้าเหมือนมึงอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
เนทครับเนทอยากใช้กับใครครับ
ก็ตอนนี้มันเหลือแค่เพียวบอย
ไอ้เพียวมันทนหนาวได้เยอะนะแต่ผมทนไม่ค่อยได้หรอก
เพียวเหลือเสื้อ
มีกี่ตัวข้างในสองตัวกางเกง
ผมโจมตีพี่บอย
อ้าวแล้วมันถามเพียวทำไมมันแย่ให้กูดีใจ มันเหลือแค่อันเนี้ยเอาออกไปมันเหลือเกงในตัวเดียว
ผมไม่เหมือนกัน
นั่นแหละนั่นแหละ
ระวังให้ดีนะ
มันเหลืองูพิษอีกสองตัว
โอ้มันหนาว
ไปจุบหรือไง
ไปยิงชุบ
เอาไปจุบชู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  เอาเสื้อรองเท้าออก
เออพูดไปแล้ว
นี่ตอนนี้คุณต้องทำอย่างนี้ดูดูดู
ไอ้บอล เรื่องมา
มันสองเท้าพร้อมกันไม่ได้หรอกครับ
เอาดิ เอาดิ
มึงรู้จักคิงคอปป้าป่ะ
มันเยาะเย้ยมึงอ่ะ เออ มึงจำตอนรถตู้ได้ไหมที่มันด่ามึงอ่ะ
เดี๋ยวมึงด่ากู
มึงเอาไง
เอาพี่บอย
ไอ้เหี้ย ไอ้งูพิษมาชูชูชุบชูชูชุบ แม่งเลยไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วไอ้นายมึงรีบเล่นเลย
พี่เนทมา ไปหยุด
เฮ้ยชูชูชู ชูชูชู
ก่อนนะก่อนนะ
สมน้ำหน้าบอล
กรรมการต้องออกแล้ว
เพราะว่าไม่เหลืออะไรแล้ว
เดี๋ยวกรรมการส่งสารมากับแบงค์แล้วกัน
เดี๋ยวเพื่อมารยาทเชิญผู้หญิงออกจากห้องดีกว่าครับ
ก็ระหว่างที่ทุกคนแข่งอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปหาเล่นกัน
ใช่เพราะว่าคนหนึ่งเขาเล่นกันแล้วก็อยากเล่นบ้างมันมีสไลเดอร์เราไปเล่นสไลเดอร์
เคยดูรีวิวอยู่ของมีสไลเดอร์ตรงนี้สนุกมากเลยอยากลองเล่นนะทุกคน
ดูงูเขียวฝรั่ง
ยังไงผมสู้ไม่ได้คนที่มีเสื้อไม่ว่าผมฟิตแค่ไหนทำอะไรไม่ได้บ๊ายบาย
เฮ้ยเราเหลือสี่คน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 ไอ้มาสี่คนไอ้สี่คน
ก็สนุกดีนะเดี๋ยวเราไปปั้นหิมะต่อดีกว่า ได้แล้ว
เป็นฝรั่ง
โอ้ย
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
ไม่ไม่ไหวแล้วไอ้นาย
ไปไหมพี่บอย
ได้หนึ่งแสนอ่ะพาพี่ไปด้วยนะ เอาตัวท็อปนะนาย
โอเคเกมต่อไปมาแล้ ก็คือหนูจะให้ทุกคนนั่งที่พื้นโดย ห้ามเอาอันเนี้ยลองตูดด้วย
โอ้ย
จะมีหนึ่งคนเท่านั้นคนสุดท้ายที่รอดก็คือไม่ต้องถอดนอกนั้นถอดหมด
อ๋อจริงเหรอ
จริง
คนเดียวที่จะรอด
ใช่คนเดียวเท่านั้นที่รอด
ถ้างั้นไม่เล่นแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพี่บอยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อน
ขาโอ๊ยอย่าดึงเบียวมีผู้หญิงอยู่ไอ้เบียว ไอ้เบียว
เอาเล่นเล่น
กรรมการไม่ไหวแล้วครับ ผมขอออกก่อนไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
เหลือสามคนสุดท้ายนะคะ จะมีเพียงคนเดียวที่ไม่ต้องถอดอะไรเลยในตานี้ ขอให้คุณเป็นคนโชคดีพี่เพียวบอลพี่นายสู้ๆ
เหลือรอบสามคนสุดท้ายนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามอยู่ เพราะว่าอยู่ในสภาพนี้มาก็นานแล้ว
สุดๆครับตอนนี้คือขามันชาแล้วฮะแต่พยายามยกขาขึ้นเพื่อไม่ให้ขาติดพื้นถือเป็นโอกาสพักขาไปด้วย เดี๋ยวพอไปยืนต่อก็สลับสลับตูดไป
ผมโคตรหนาวเลย หนาวทั้งนิ้วมือและนิ้วเท้าเลย สู้ต่อไป
นี่ครับผมออกมานะครับ หมดเกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่บอยว่าใครชนะ ผมเดาว่าเพียว
เฮ้ย จริง
เออ
ไอเพียว
เพียว
อะไรไอ้เพียว
กูไปก่อน นิ้วตีนแข็งหมดแล้ว ยินดีกับว่าที่ผู้ชนะด้วยหนึ่งในสองคนนี้
เดี๋ยวเองกับพี่นะเออคนห้าสิบห้าสิบก็ได้นะจับมือเออได้นะจับมือเลยคนละห้าหมื่นมึงจะทนหนาวทำไมล่ะ
ไม่โกงอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ อะไร
เดี๋ยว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 แบ่งกันไม่ได้ ไม่งั้นเราจะแบ่งกันตั้งแต่แรกเลย ไม่งั้นเราแบ่งกันห้าคนคนละสองหมื่นก็ได้ ไม่เอา มันต้องมีผู้ชนะเพียงแค่ผู้เดียวห้ามแบ่งกัน แล้วแต่สองคนจะเล่นอะไรหรือจะแค่อดทนเอาไว้หรืออะไรก็ตามก็ตามนั้นแหละเลย
เอาไง
เอาง่ายๆเลยเป่ายิงฉุบเงินแสนเลย
แพ้ต่อทีละชิ้น
เออมา
เอามา
ยังนะชูชูชู ชูชูชู ชูชู เออถอด นี่หนาเอา ชูชูชู เอาตรงนี้เลย มันเย็น ปูมาชูชูชูโอ้ โอ้ โอ้หนาวเอายังชูชูชู ไปแล้ว
ชนะ ดีใจด้วยครับบอลได้หนึ่งแสนวันนี้ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมันไปเล่นหรือทุกช่องในทีม แล้วเราจะเจอกันคลิปใหม่ และขอขอบคุณ Frost Magical Ice of Siam ที่เปิดสถานที่ให้เรามาเล่น ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวที่พัทยานะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่สู้ๆบอลออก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 
เฮ้ยเดี๋ยวจูเนียร์จูเนียร์ผมจูเนียร์น้ำแข็งขึ้น ทุกคนดูอยากเห็นว่ามันหนาวขนาดไหน ช่างกล้องน้ำแข็งขึ้นที่หัว ช่างกล้องน้ำแข็งขึ้น ขนตาด้วย มันหนาวขนาดนั้นเลย จะได้รู้ว่ามันหนาวจริงไม่ได้โกหก